ท่านผู้ชมยังคงอยู่กับรายการแพรวพราวและวันนี้เราร่วมแสดงความคิดเห็นในหัวข้อ ถ้าท่านมีความพร้อมจะช่วยเหลือสังคมอย่างไรคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นและส่งมาที่ 4111989 ค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาปฏิบัติการแพรวพราวกันค่ะ
ปฏิบัติการแพรวพราว
วิธีสร้างเสน่ห์ให้โดดเด่นน่าประทับใจ ปฏิบัติการแพรวพราว ปฏิบัติการที่จะทำให้คุณสาวๆสวยแพรวพราวสัปดาห์นี้ ขอเสนอวิธีสร้างเสน่ห์ให้โดดเด่นน่าประทับใจ หากคุณคิดว่าตัวเองไม่สวย ไม่เป็นที่ดึงดูด เลิกกังวลเลยค่ะ เพียงแค่รู้จักวิธีสร้างเสน่ห์ คุณก็สามารถโดดเด่นเป็นที่จดจำและน่าประทับใจได้ เสน่ห์ที่ว่าคือ การมีบุคลิกภาพที่ดี มองโลกในแง่ดี มองเห็นความปกติของความวุ่นวาย เชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกค่ะ องค์ประกอบหลักต่อมาที่ควรใส่ใจคือ รู้จักขอโทษและรับกับความผิดพลาดค่ะ เพราะคนเรามีโอกาสผิดพลาดได้ แต่เมื่อผิดพลาดแล้วควรยอมรับและขอโทษนะคะ การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ใจกว้าง มีความเข้าใจเห็นใจและช่วยเหลือผู้อื่น รู้กาลเทศะมารยาทในการเข้าสังคม รวมถึงการแต่งกาย การพูดมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างเหมาะสม การวางตัวและปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เป็นที่เดือดร้อนรำคาญ หรือสร้างปัญหา ปรับเปลี่ยนตัวเองในทางบวก และสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะช่วยเสริมบุคลิกภาพของคุณให้สวยแพรวๆยิ่งขึ้นค่ะ บุคลิกภาพที่ดีคือความเป็นธรรมชาติของตัวเองนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนมากมาย แค่ปรับให้พอดี คุณก็จะมีความสุขสวยขึ้นทันตา มีแต่คนอยากเข้าหาแน่นอนค่ะ
คุณซินดี้ค่ะหน้าหนาวอย่างเงี้ยคุณซินดี้มีเสื้อผ้าอะไรที่มันแบบว่ามันดูwinter winter ค่ะ
Winter Winter จ้า
อันนั้นแหละค่ะ winter winter ค่ะ
มีสิจ๊ะ งั้นในช่วงฉลาดสวยวันนี้ซินดี้ขอนำเสนอในเรื่องของเทรนด์แฟชั่นต้อนรับหน้าหนาวกันเลยดีกว่าค่ะ
winter winter นะคะ
ช่วงฉลาดสวย
สนับสนุนโดยเจเล่บิวตี้
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ซินดี้อยู่กับคุณจิตรดีพนิษพล หรือคุณจอยซ์จากแบรนด์ TED BAKER ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
และแน่นอนนะคะในเรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้าก็จะต้องมี season Autumn Winter ใช่ไหมคะอยากจะให้คุณจอยซ์แนะนำเรื่องของเทรนด์ที่กำลังจะมาใน
ใช่ค่ะ
season นี้ค่ะ
สาวๆ อย่างเราสามารถที่จะ add ความสนุกลงไปได้ด้วยการที่เราสามารถที่จะ add สี เช่นสีแดง สีมัสตาร์ด หรือว่าสี blue อย่างที่คุณซินดี้ใส่อยู่ที่ค่อนข้างจะ
สีนี้
bright ขึ้นนิดหนึ่งค่ะ
แต่วันนี้มีพิเศษกว่านี้ค่ะวันนี้คุณจอยซ์ก็จะมาแนะนำ5ลุคด้วยกันใช่ไหมคะจาก
ค่ะ
TED BAKER นะคะว่าสาวๆจะได้มีไอเดียในการแต่งตัวต้อนรับหน้าหนาวที่จะมาถึงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากลุคแรกเลยนะคะ
ลุคแรกค่ะ ลุคแรกก็จะเป็น peplum ซึ่งก็คือเป็นการจับระบายตรงช่วงระหว่างสะโพกจะเน้นสีที่ค่อนข้างจะลึกขึ้น
ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้มาถึงลุคที่2ค่ะคุณจอยซ์คะ
อันนี้จะเป็น print นกนะคะซึ่ง season Autumn Winter เนี่ยก็จะ drop สีพื้นลงนิดนึงให้เป็นสีดำ
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะเน้นลูกเล่นเรื่องของการปักต่างๆ
น่ารักก็เป็นลุคที่ดูโก้ไปอีกแบบหนึ่งและเราก็มาถึงลุคที่3แล้วค่ะ
เป็น Autumn Winter ที่เน้น full floral คือเราสามารถที่จะเล่นกับ print ลายดอกไม้ได้จริงๆจะเป็นทั้งตัวก็ได้หรือว่าอย่างอันนี้จะเป็นแบบ
ค่ะ
match กับ พื้นสีเรียบแต่ว่าเราก็ใช้กระเป๋าที่เป็น
ค่ะ
print สีเดียวกัน
แล้วลุคที่4ของเราล่ะคะคุณจอยซ์
ค่ะจะเป็นลุคของลูกไม้ซึ่งถือว่าคลาสสิกตลอดกาลนะคะใน Autumn Winter เนี่ยก็คือนางแบบก็จะสวมเป็นเสื้อโค้ทมาด้วยนะคะซึ่งโค้ทตัวนี้มีหลายฟังก์ชันในการใช้งานด้านในก็จะเป็นลูกไม้นะคะซึ่งลูกไม้เนี่ยมันช่วยให้ผู้หญิงดูเป็นผู้หญิงมากขึ้น
ค่ะ
นะคะซึ่งเดรสตัวนี้ก็ accessorize ด้วยกระเป๋า ค่ะที่เป็นกระเป๋าทรง สีนูด
และตอนนี้ก็มาถึงลุคสุดท้ายค่ะ
ค่ะลุคสุดท้ายจะเป็นเรื่องของสีซึ่งอย่างที่เรียนไปว่า Autumn Winter สีสนุกมากนะคะสีมัสตาร์ดก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ค่อนข้างที่จะอินอยู่ตอนนี้
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะ accessorize ด้วย hardware ต่างๆอย่างตัวนี้จะเป็น accessorize ด้วยคริสตัลนะคะแล้วก็ถ้าจะไปงานกลางคืนเนี่ยใช้กระเป๋าที่เป็นคริสตัลแบบนี้ซึ่งมันก็สามารถใช้ mix and match ได้กับชุดหลายๆชุดนะคะ
ค่ะ นี้ก็สวยงามมากเลยนะคะ
ต้องใส่ ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะให้คุณจอยซ์ฝากอะไรในเรื่องของการแต่งตัวเข้าเทรนด์นะคะ
ค่ะอยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะคือในแง่ของแฟชั่นเนี่ยเราสามารถที่จะสนุกกับมันได้แต่ว่าแฟชั่นเนี่ยมาแล้วก็ไปแล้วก็อาจจะกลับมาอีกแต่สิ่งหนึ่งที่อินตลอด
ค่ะ
ไม่มีเอาก็คือความมั่นใจของผู้หญิงในการแต่งตัวนะคะคือใส่อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราสบายมั่นใจ
ค่ะ ใช่ค่ะเห็นด้วยจริงๆเลยนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณจอยซ์เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มาให้เคล็ดลับดีๆในการแต่งตัวต้อนรับหน้าหนาวที่จะมาถึงนี้นะคะแล้วก็มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะ
มาแล้วค่ะ
แคตตี้เอานิดนึงใช่ไหมจ๊ะ
ขอนิดนึงค่ะ
วาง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  เจเล่ซูเปอร์ไลท์สดชื่นอยู่ท้องนะคะมาติเน่
ขอบคุณค่ะ
Cookie and Coffee สะดวกพกพาง่ายอร่อยได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงต่อไปค่ะไปพบกับช่วงสดชื่นแพรวพราวค่ะ
สดชื่นแพรวพราว
สดชื่นแพรวพราวสัปดาห์นี้ ท่านสว.นฤมลศิริวัฒน์ประธานคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภา มีเทคนิคการดูแลสุขภาพจิตมาฝากกันค่ะ
ร่างกายของคนเราก็เปรียบได้กับเครื่องยนต์นะคะ ก่อนจะทำงานหนักก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม ในเรื่องของสุขภาพใจเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่จิตใจตามโบราณที่บอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนี่ก็คิดว่าตัวเองนั้นมีวิธีการที่จะดูแลจิตใจของตัวเองให้มีความสงบด้วยการดูกีฬานะคะ เมื่อดูกีฬาจะลืมหมดเลยค่ะว่ามันมีอะไรบ้างที่เป็นปัญหาความเครียดทั้งหลายก็จะหายไป การอ่านหนังสือดีๆนะคะ ก็จะทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจได้ค่ะ แรงบันดาลใจเหล่านั้นก็จะเกิดพลังที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานที่เป็นประโยชน์ได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ก็คิดว่าทั้งร่างกายและจิตใจจะต้องทำงานสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน คุณภาพของการทำงานก็จะออกมาอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดต่อกับรายการได้หลายช่องทางนะคะ ช่วงนี้ Facebook กับรายการแพรวพราวก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะคะ บอกรักอย่างไรโดนใจที่สุด มาร่วมสนุกกันนะคะ และทางรายการก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบ้านแพรวพราวที่เดอะซิตี้พระราม 5 ราชพฤกษ์ 2 นะคะ ผู้สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันเลยค่ะสำหรับเสื้อผ้าพิธีกรและเครื่องประดับสวยๆ ต้องขอขอบคุณ Dorothy Perkins และ TED BAKER นะคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการแพรวพราวรายการที่จะสร้างเสน่ห์ให้ผู้หญิงไทยแพรวพราวมัดใจคนในบ้านในทุกเรื่องสัปดาห์หน้าทุกวันอังคารเวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีทาง Modern 9 TV สำหรับวันนี้ซินดี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ